สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงมือถือรุ่น Redmi Note 9 Pro นะครับ มีอะไรบ้างติดตามครับ ในส่วนหน้าจอที่ให้มานะครับ ตัวนี้จะให้มาเป็น IPS LCD 16 ล้านสี ขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD 1080 x 2340 พิกเซลนะครับ ตัวนี้กระจกแข็งนะครับ Gorilla Glass 5 น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 209 กรัม ส่วนกล้องที่ให้มานะครับ ตัวนี้ให้มาทั้งหมด 4 กล้องเลย มีเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.9 ส่วนกล้องที่ 2 เป็นเลนส์วายนะครับ 8 ล้านพิกเซล f 2.2 ตัวนี้มุมกว้างอยู่ที่ 119 องศานะครับ เลนส์ที่ 3 เป็นเลนส์ macro 5 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 ตัวนี้โฟกัสระยะอยู่ที่ 2-10 เซนติเมตร และเลนส์สุดท้ายเป็นเลนส์วัดระยะลึกตื้นนะครับ 2 ล้านพิกเซล f 2.4 ตัวนี้มีไฟแฟลช LED แถมมาให้ แล้วก็บันทึกวิดีโอได้สูงสุด 4K 30 เฟรมเลยทีเดียว ส่วนกล้องหน้าตัวนี้ให้มา 1 ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล f 2.5 เป็นกล้องหน้า HDR ด้วยบันทึกวิดีโอได้ 1080p สูงสุด 120 เฟรมเลย แล้วก็ 60-30 นะครับส่วนชิปประมวลผลที่ให้มาตัวนี้ให้มาเป็น Snapdragon 720G 8 Core นะครับ ตัวนี้มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2.3 GHz รองรับ 4G นะครับ ตัวนี้แล้วก็ใส่ซิมได้ 2 ซิม ตัวนี้มาพร้อมกับ Engine Qualcomm AI รุ่น 5 นะครับ เพื่อช่วยประหยัดพลังงาน แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมด้วย ตัวนี้แรมมีขนาดเดียวคือ6 GB ส่วน ROM มี 2 ขนาด 64 และ 128 GB ตัวนี้เป็น UFS 2.1 ด้วย แล้วก็สามารถใส่ Memory Card สูงสุดได้ 512 GB นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มา 5,020 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับชาร์จเร็วด้วย 30 วัตต์ ตัวนี้แถมมาในกล่องเลยนะครับ ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จเร็ว และสามารถชาร์จ 50%เนี่ย ในระยะเวลา 30 นาทีด้วย มีบลูทูธ 5.0 แถมมาให้ แล้วก็มี NFC แล้วก็เป็นพอร์ต Type C USB ด้วย ตัวนี้มีช่องหูฟัง 3.5 แถมมาให้นะครับ แล้วก็มีลำโพงเป็นสตูดิโอเสียงเพราะมาก สแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องนะครับ เป็น Android 10 ส่วนสีตัวเครื่องเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 สี มีสีขาว สีเทา และสีเขียว ส่วนราคาคาดว่าจะอยู่ประมาณ 8,900 บาทนะครับสำหรับแรม 6 ROM 64 ส่วนแรม 6 ROM 128 เนี่ยราคาจะสูงขึ้นมานิดนึง จะอยู่ที่ 9,900 บาท ถ้าท่านชอบข่าวสารของเรา รบกวนกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม